ไม่ป๊อก ไม่ป๊อกอุ้ย ผู้ชมไม่ป๊อกแล้วครับ ถอยก่อนถอย แต้มแรกมาเร็วครับผู้ชมวันนี้ อุ้ยผู้ชมอุ้ย ปลาทูครับ กระสูบสองตัวเท่ากันเดะเลยนะครับ สวัสดีครับตกปลากันน้าเยาว์ครับช่องตกปลาสำหรับทุกคน วันนี้ มันหยุดครับผู้ชมมาตกปลากัน วันนี้ก็งานชะโดงานกระสูบนะครับเช่นเคย อันนี้ก็ เจ็ดโมงผู้ชม เดี๋ยวเราเลาะ ดูตาม พุ่มตามซุ้มหรือว่าเห็นปลากระสูบก็ ค่อยๆไล่ตกนะครับผู้ชม อันนี้มาเช้าหน่อยถือว่าเช้านะครับเจ็ดโมง ได้ยินข่าวว่า คอกชะโดออกแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะวันนี้ว่าเราจะ เจอหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์เช่นเคยนะครับ คันเบ็ดก็ งาน กระสูบก็เป็นคันสิบ สิบเจ็ดนะครับหกฟุตแปด ลอก Daiwa Zillion สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผู้ชม สาย พี สองสายหน้าสามสิบปอนด์ อันนี้งานกระสูบนะครับ ส่วนงานปลาชะโดก็จะ เป็นคัน หกฟุตแปดครับสิบยี่สิบ Daiwa Zillion สองพันยี่สิบเอ็ดเช่นกันครับ ซ้ายรอบเจ็ดนะครับ ประกบกันนี่ลงตัวสุดๆผู้ชม ส่วนเหยื่อ งานชะโดก็เป็นเหยื่อยางนะครับ ส่วนกระสูบก็จะเป็นพวกกระดี่ครับผู้ชม ไปครับผู้ชมเราไปโซโล่กันเลย ลุย ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกอุ้ย ผู้ชมไม่ป๊อกแล้วครับ ถอยก่อนถอย อืออือ อ่า อืมไม่ป๊อกแล้วครับผู้ชม อืมแต่เช้าเลย แต่เช้าเลย ไง เช้าเลยอือแรงดีผู้ชม แรงดีแรงดี เล่นให้สนุกครับเล่นให้สนุก ไง อืม อืม โอ้เข้าเบ้าตาเลยผู้ชม พุ่งมาชาร์จนะครับเมื่อกี้ พุ่งมาชาร์จพุ่งมาโอ้กระสูบผู้ชม สูบเลยกับลูกปลาโอ้วันนี้น่าจะบันเทิงครับผู้ชม นู่น มันฝูงมันฝูงเลย เมื่อไหร่จะหมด ใช้ดีนะครับผู้ชม น่าจะสองโลกว่า หรือยังหมดหรือยัง หรือยัง ยกปลาในเช้าเลยครับวันนี้ โอ้โหด้วย มาทางนี้ เห็นชัดๆหน่อย เจ้า มาแล้วแต้มแรกของวัน ชมดู ใช้ใช้ได้นะครับน่าจะสองโลกว่าเกือบสามกิโลกรัมแต่ว่าอ้วนเลยนะครับ อ้วนเลย หัดเหยื่อยางนะครับ เอา เดี๋ยวผู้ชม อุปกรณ์ ก่อนอุปกรณ์ ปากไอ้หนู โอเค ดู อุ้ย อ้าว หลุดซะงั้น ไหม อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น แต้มแรกมาเร็วครับผู้ชม ชะโด ลำพะเนียงนะครับ คลองธรรมชาติ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับตัวนี้สีดำปีนะครับ สีเหมือนจะกำลังจะมีคอกครับแต่ว่า ตัวมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ size big แถวนี้ size big เยอะนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมครับดู แต้มแรกมาเร็วครับผู้ชมวันนี้ สวยๆเลยครับอ้วนๆเลย ดำปีเลยกัดเหยื่อยางนะครับ ผมใช้ตี skipping นะครับ ตอนนี้ก็ส่งเหยื่อไปมันพุ่งมาชาร์จนะครับ วัดทีสองทีรู้เรื่องนะครับไซส์ดี คันก็หกฟุตแปดครับ weight สิบยี่สิบนะครับ รอก Daiwa Zillion สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคครับผู้ชม เราไปลุยกันต่อ อุ้ยผู้ชมอุ้ย อุ้ย อุ้ยหลุดกันหลุดมือเมื่อกี้อุ้ยผู้ชม กระสูบ สูบกระสูบ ถอยหลังก่อน อือกัดสักคันหลุดมือเลยครับ โอ้ยดูว่าชะโดใหญ่ ดู นี่กระสูบโหดมากเลยนะครับ <laughs> กัดเหยื่อยางครับ ดู แต่เราก็นึกว่า ปลาชะโด อ่ะหนู ใส่ดีด้วย น่าไม่น่าจะหลุดครับ กัดขนาดนี้ เย้ เปิดอยู่ไหน เข้าเต็ม เต็มเต็มเลยนะครับ หมุนมาดิ ดิ้นอย่าดิ้น อยู่ไหม อืม ดูผู้ชม ใส่โลเลยนะครับตัวนี้ มาแล้วครับ กระสูบนะครับ กัดเหยื่อยางนะครับผมนึกว่าชะโดนะครับ ขัดกัดแล้วตอนจะวัดเนี่ยคันหลุดมือนะครับผู้ชมเกือบไปแล้ว สูบขีดไซส์ดีๆนะครับเกือบกิโลแล้วครับตัวนี้ งามผู้ชมดู สวยๆเลยนะครับ งามๆนะครับ โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นแต้มต่อไปกัน กระสูบกระสูบกระสูบ กระสูบกระสูบ หลุด โดนโดน เป็นฝูงไหมครับผู้ชม ดู ดู ดูไซส์ปลาครับ ชมดูมันตาม เพื่อนมันตามนะครับ โอ้โหแรงดีแรงดี ดีแรงดี เดี๋ยวรีบว่าขึ้นก่อนนะครับเผื่อได้เพิ่มนะครับผู้ชม เผื่อมีฝูงอีก มันจะมีหลายตัว ใส่โลเลยนะครับ เช้า ใส่ ตัวนี้โคตรหนักเลยครับ ฝูงไปไหนละ ใส่โลเลยครับผู้ชม เดี๋ยวเราตามฝูงก่อนนะครับ ไปไกล เก็บเก็บปลา ข้างในก่อนนะ ดิ้น ไหนเราก็ไม่รู้ เหมือนสะดุดอะไรผู้ชม โอ้โหโดนอีกแล้วครับ ไม่เข้าในป่าแล้วผู้ชม อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ ออกมา มา ว่าแล้วมันจึงได้คู่มัน มันมาเป็นฝูงนะครับ ใสดีใสเท่ากันเดะเลยครับ ใสโลเลยครับโลกว่า นี้น่าจะมีหลายตัวผู้ชม เดี๋ยวเอาขึ้นอีก หมดยัง ยังหมดยังหมดยัง แช่โอ้โห ใส่ดีเลยครับ ใส่ดีเลย กัดเข้าลึกผู้ชม ตัวนี้ สองแต้มเลยนะครับ เข้าไปลึกผู้ชม เดี๋ยว ลองอีกสักไม้ครับเผื่อ เอาเอาเอา ดูตัวนี้ก็จะหลุด ไปข้างในก่อน จะมีหลายตัวครับ เดี๋ยว หนวดเรือดีๆก่อนนะครับ เหลือเปล่าไม่รู้ สองตัวแล้วนะครับ เหยื่อเสียชัดนะผู้ชม ดู เฮ้ย ติดอะไร เบี้ยว อืม ไหนแล้วเนาะ เนี่ยครับผู้ชม กระสูบไซโลนะครับ มาเป็นฝูงนะครับมาทีเป็นฝูงเลยครับไซดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าได้มาสองแต้ม อันนี้คือแต้มแรกนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็คือกระดี่นะครับ คันก็เวทสิบ สิบเจ็ดสาย พี สองแล้วก็สายหน้าสามสิบปอนด์นะครับ เหยื่อกระดี่เหล็กสิบสอง สิบสามกรัมได้หมดนะครับผู้ชม อีกตัวหนึ่ง เท่ากันเนี่ยครับ นี่ละ มา ไซส์เท่ากันเลยนะครับ ดูชม ดินนะครับ ดิ้นอย่าดิ้น ดูผู้ชม ปลาทูครับ กระสูบสองตัวเท่ากันเดะเลยนะครับ ใส่โลด้วยกันทั้งสองตัวนะครับดู ใหญ่ๆเลยนะครับ ดูผู้ชม ปากเบ้อเร่อเลย มันหมานเลยครับวันนี้ โอเคครับ โอ้ย โอ้โห ผู้ชม เริ่มเลยครับอือ พระเจ้าช่วย อือ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ เริ่มเลยนะครับ แสดงว่ากัด ยังไม่โดน ตัวเบ็ดนะเมื่อกี้ผู้ชม อยู่ที่เดิมหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยไม่ได้ได้ยังไงผู้ชม นี่นี่นี่อยู่โอ้หลุดผู้ชมไม่หลุดไม่หลุดอือหืออือหือ อือหือ นึกว่าหลุดไปแล้ว ใส่ดีแน่นอนนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับอือหือ กระสูบนะครับนี่ โอ้โห ถอยนะครับเดี๋ยวพันไม้ แรงดีนะครับกระสูบที่นี่ มีขึ้นมาเลยนะครับ อู้ มาแล้วครับ ใส่ดีผู้ชมดู ใส่โคตรดีนะครับตัวนี้ ใส่ดีใส่ดี นู่นไปนู่นนะครับฝูง ใส่งามๆเลยครับ ไม่รู้จะถึงสองหรือเปล่านะครับ เชื่อว้า ชมดู นี่ กระสูบใสดีใสงามเลยครับ อู้ โลกว่าครับ อีกแต้มครับผู้ชม กระสูบขึ้นน้ำอีกแล้วผู้ชม ข้างหน้าเรานะครับฝูง วันนี้มีแต่ไซส์ เอฟ เลยครับไซส์ big big ไซส์ โคตร ปลากระสูบเลยนะครับเป็นกระสูบขีดนะครับตัวนี้อ้วนๆเลยผู้ชม อ้วนมากเลยนะดูสัน หนา ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับสวยงามนะครับผู้ชม กระสูบยักษ์ ฮ่าโอเคครับผู้ชมลุ้นแต้มต่อไปกัน เอาโดนนะผู้ชม โดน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 กระสูบครับกระสูบ แต่ตัวเล็กครับผู้ชม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ รีบเอาขึ้นก่อนนะครับ เผื่อมี ฝูงมัน ฝูงมีฝูง กัด แน่นๆเลยครับตัวนี้ ดูครับ นี่ครับกระสูบขีดผู้ชม ไซส์เบบีนะครับตัวนี้ ดูผู้ชมดู โอ้ย ไปติดอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย ไม่ทันปลาแล้วครับ นี่ก็ไม่ทันปลา เอาเอาโดน โดนเฉย ชม อือหืออือหืออือหือ ใส่ดีใส่ดี แหมนึกว่าไปแล้ว แรงดีครับผู้ชม อย่าหลุดนะ ใส่ดีใส่ดี แต่ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ เออได้เพิ่มนะครับผู้ชม เชื่อ มา ใส่งามอีกตัวครับ ลอกตกน้ำเลยผู้ชมตาย ตายว่าบาดนี่ ลอกตกน้ำ อีกแต้มสวยๆครับผู้ชมกระสูบนะครับ เป็นกระสูบขีดขีดนะครับ ขีดคลองธรรมชาติใสดีครับตัวนี้ ตอนแรกมาฝูงใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าส่งเหยื่อไปแล้วเหยื่อมันไปติดพวกใบไผ่นะครับ action ไม่ออกนะครับ เลยลองตีสุ่มๆดูครับปรากฏว่ายังเหลืออยู่นะครับ ใสดีๆเลยครับ โอเคครับเราไปลุ้นแต้มต่อไปครับ ผู้ชม กลับบ้านกัน โอ้เหนื่อยสายตัวแทบขาดครับวันนี้ อากาศก็ร้อนนะครับ มันจะมีพายุด้วยแต่ว่า โชคดีที่เราเอาเรือขึ้นก่อนนะครับ เราอีกสักหน่อยน่าจะมีพายุครับผู้ชม เมฆกำลังครึ้มมาเลยนะครับ วันนี้ผลประกอบการก็ ชะโดตัวหนึ่งแล้วก็กระสูบไซส์บิ๊กๆอยู่สี่ห้าหกแต้มนะครับ พอได้ตึงมือครับพอได้คลิปสนุกไปฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ ฮ่า ใหญ่แต่ก็สนุกผู้ชม โอเคครับ เอาไว้คลิปหน้าก็จะหา คลิปตกปลาสนุกๆมาฝากผู้ชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องตกปลากะน้าเยาว์ครับช่องตกปลาสำหรับทุกคน วันนี้พบกันเพียงแค่นี้ครับผู้ชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีสวัสดีครับ